สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าวันนี้นะคะยายจ๋าจะมากินขนมจีนน้ำยาที่เราทำไว้ใส่ตู้แข็งนะคะ มาเติมลูกชิ้นเนาะ น้ำยาป่านะแล้วก็วันนี้กินข้าวออนไลน์ <laughs> สวัสดีค่ะคุณยาย
จ้า
<laughs> ยายกินข้าวกับอะไรเอ่ย
ซูชิปลาดุก
โอ้ยเมืองไทยกินซูซี่ปลาดุกเด้อพี่น้องเด้อคือบ่กินแจ่วปลาร้าเด้อเหรอ ไปหาแจ่วปลาร้านึ่งผักเลยเก็บผักหน้าบ้านให้ลูกสาวเลย <laughs> มาค่ะ
แม่บ่ได้กิน
ดูนะคะน้ำยาข้นๆน้ำยาตีนไก่เนาะ นี่พอเราทำสำเร็จแล้วใส่ตู้แข็งไว้นะคะเราก็จะ เอามา ราดแบบนี้เอาออกมาอุ่นทีละกล่องเนาะแล้วเราจะมาเติมลูกชิ้นจะมาเติมต้นหอม ใหม่นะคะเวลากินเนาะอืม เทลงไปเลยหมดเลยนะคะ เพราะน้ำยาป่าไม่มีใครกินด้วยพี่น้องจ๋า ลูกเต้าก็ไม่กินมาค่ะพี่น้องหากินด้วยกันเนาะ อุ้ยสะอ่อนคักแซ่บๆเด้อพี่น้องเอ้ยแม่ก็ยังอยากกินนำเลยกินซูชิปลาดุกพนาอยู่เมืองไทยเขาคนไทยเราอยู่เบลเยียมเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อืมต้องคลุกอย่างนี้นะครับ
ไทย กินเนาะ
เออแม่บอกว่าแม่คนไทยอยู่เมืองไทยต้องกินอาหารไทยพะนะ <laughs> เอาซีกน้ำปลาร้าซีกตอนปลาร้าให้ลูกสาวเด้อ มาค่ะพี่น้องจ๋า
โอ้ พูดไปแล้วนะ
ต้องอย่างนี้แซ่บๆ
โอ
อืม
้
<laughs> ยายบอก <laughs> วันนี้วันนี้วันแห่งความสุขนะคะวันเสาร์ที่เจ็ดกินข้าวร่วมพากับแม่ทางออนไลน์พี่น้องจ้า มามามา
ปานทอยัดใส่กระบอกเลยเนาะ
<laughs> ขนมจีนนี่ กี่หัวเนี่ยหกหัวแม่ ครึ่งกิโลปะ อยู่บอกว่าหรือวะ <laughs> กินยังไงให้ยายน้ำลายแตกตาม <laughs> อืม ขนมจีนไม่มีกระเซ็งนะคะถึงเราจะใส่ตู้แข็ง เพราะยายจ๋าทำรสชาติเข้มข้น
คือยางเด็กกระบอกว่าสนใจค่อยแล้วเลย
ขนมจีนเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เนาะ เราจะเดี๋ยวส้มตำขนมจีน มา ลุยมือกันเลยนะ ยาย อย่างนี้เลยนะ
แม่ก็ลุย แม่ก็ลุยมือไปเนี่ย
อืม
โอ้ยมื้อนี้กินข้าวแซ่บจังข้าวกับลูกสาว
<laughs> ยายบอกกินข้าวแซ่บจังได้กินข้าวกับลูกสาว ข้าม ข้ามจอ อืม
เกิดการนี้ เกิดกับแม่คนนึงเนาะผู้หญิงถ้าบ่มีตัวนะโอ้ยแม่แย่เลย ลูกผู้ชาย
อย่าคิดมาก ธรรมดามีบุญก็มีกรรมยายเอ้ย ธรรมดา
ไปได้ไปนะมันชอบให้ที่แม่เหรอ
อืม ลูกสาวมาให้จิ เนาะบ่จะให้กันมาอยู่กับลูกสาวสมัยเนาะ <laughs> ก็บ่มาคือเก่า
เพราะว่ามันก็เปิดตามไทย
อืม
เพราะว่าพ่อแม่แม่อยู่นี่ อยู่เมืองไทยอยู่แผ่นดินไทย เมื่อวานนี้แม่ขึ้นเรือผ่านไปแม่ก็อธิษฐานพระไง
อือหือ
ให้ไปปกปักรักษา
อืม
แล้วตรงนี้ จังหวัดเพชรบูรณ์นี้ ถ้าใหญ่เก่งที่สุด มันต้องนำเบิดทุกคนต้องนำเบิดทุกคนลูกหลานอยู่ใด
อืม
แม่อธิษฐานเมื่อวานนี้ ลูกหลานเล่นร่อนซื้อนั้นซื้อนี่บอก นะพ่อป้าหลวงแม่ป้าหลวง ย่าแผ่นดินป้าแผ่นดิน พ่อหลวงห้า
อืม
อยากไปวัดอยู่ดีไปนั่งปุ๊บเพียบไปได้อีกยังบ่ถึง
อืมดูแลสุขภาพก่อนยังเฝ้าเฮีย
ไปไปได้แล้ว
กินข้าวไปคุยกับยายไปเด้อมื้อนี้พี่น้องจ๋า อืม มื้อนี้มื้อดี ผู้สาวน้อยบ่ดื้อบ่หนีไปตกเบ็ดเด้ออืม เอ็น แอล เดียง อืม
เมื่อวานนั่งรถกับลูกชายตาตุมอง กับ หลังตีนบวมล่างงานเนาะทรงเดียวกับไอ้ป้อตะลุ
อืม
เราไปซื้อของกันกับลูกเขา
อือฮึ อืม มีมีอยู่อย่างหนึ่งนะพี่น้องจ๋าเมียฝรั่งกลับบ้านนี่ซกมกเด้อ กินก็หลายจานก็ใหญ่ย่านแต่บ่อิ่ม <laughs> อันนี้ของแท้เด้ อืม
แนวแม่บ่ค่อยมากินเท่าไหร่หรอกโตได้แนวโต
อืม
แต่เลี้ยง
<laughs>
โต เลี้ยงกินนี่ยกให้หมูเขาอยากใจบุญท่าน โอ้โห เบิ่งอีกวนท่าน เบิ่งบักไตนี่ สมชายก็กิน แบบเขาได้เมียคนไทยว่าไม่ได้ เอาได้จ้ะ
อืม
ไทยก็ กินดี
ขนมจานตรงนี้ ถ้ากินเบิดนี่กะมื้อนี้ก็คือบ่ได้กินข้าวอีกแล้วแม่เอ๋ย
โอ้ กินข้าวอิ่มก็เกินแล้ว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอ่ะหืม ตามอง พาเข้าเลยนะแม่
โอ้ ย่อยแด้จะเอาเนี่ยโอ้ บ่ให้มัน เว้าคนแม่ หรือว่าย่ามันสิ
บางกินเฮ็ดจังใดกินจังใดให้พี่น้องอยากกินนำมันน่ะ
อยากกินน้ำนะแม่ก็อยากกินน้ำ
ไปตักข้าวจานสองแม่ไปตักข้าวจานสอง
โอ้ยบ่ไหวแล้วได้แค่นี้นะแม่นะทรพีก็
นะ
น้ำจังโดนนะ บ่ไหวแล้วก็คือเก้ากินไรก็อืดจุกแน่
อืม อันนี้ข้าวเที่ยงหรือว่าข้าวแลง
ก็เตรียมตัวเนาะ
อืม
ก็ ตอนที่หาเข้าให้มันใบหนึ่งสี่สิบนะนี่ใบสองยี่สิบแปดแล้วนะ
อ่า เพราะว่าเราคุยกันนี่ชั่วโมงกว่าแล้วเด้อพี่น้องจ๋าเวลายายจ๋าคุยกับแม่ทีนี่บางทีสามชั่วโมงก็นั่งคุยกันเด้อ
มากินก็ โอ้ มันไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าบางครั้งลูกก็ไม่มีเวลาบางครั้งแม่ก็ไม่มีเวลา
อืมบ่แม่นบ่แม่นดอกแม่ฟ้าคุยโดนบ่แม่นหยังแดดดีได้ลอยไปตกเบ็ดเด้อสองเท่าอ่ะอืม ตัวหาบ่ติดนี่ บ่ว่างแล้วลงสระไปเขื่อนแล้วพี่น้องเอ้ยอืมสาวน้อยค่อยอ่ะ
อยู่พูดแนวก่อภัยก่อพวกบ้านตานมพูดแนวบ้านท้ายของพูดแนวพัดเที่ยคุยกันเที่ยวมากแตกแตก
อืม
ก็เลย
<laughs>
สี่โมงกว่ากับพากันย่างหมาบางทีก็ บางทีเขาก็ไปห้าเป้าบางทีก็บ่เอิ้นเขาไปห้าแต่บ่เมื่อยย่างมาเอง
อืม
แล้วสี่โมงกว่าก็ย่างมาแล้ว
เอวเดี้ยงยังบ่บอกลูกสาวอืมงั้นไปยึดโดดใส่ปลาเมื่อใดนะ
พอย่าน ย่านคิดน้ำมันพอช่วยเหลือตัวเองได้ไปหาพุทธหมอได้มันแยก ไอ้แค่ขามันใช้ไข่ใช้เน่าเนาะ อืม ขามันเจ็บโอ้ยไปกับลูกชายเมื่อวานนี้ บ่สบายใจบ่งันง่ายๆพอนั่งอยู่เสียย้อนข่ายเสียบ่ได้ไปไหนบ่ได้พลิกอยู่บ้านเฮาลูกไปพูดไปพี่ได้เด้
หานะเขาไปธุระ
พอลงเที่ยเดียว
ลงตลาดก็ไปพร้อมกันธุระพร้อมอืม
บ่บ่บ่ไปทัวไปเหี่ยวเที่ยนึง เปิดเปิดจนนั้นจับหนึ่งทุ่มฮอดบ้าน
อืม
ว่ายังบ่ถึง หลายบอนทั้งจังหวัด สามอำเภอไปสารพัดไปมันก็ได้
อืม
ไปแล้วก็มันจบไงมื้อนี้ได้มายอดข้าวโพดเด็กปืนกระซีดยากระ
อืม นั่นเขาให้แล้วก็บ่มีเวลาออกนะ
ไม่มีเวลาบอกเพราะว่าดึงกันลูกน้องก็หายาก การเป็นประจำ แล้วก็รถท่าน
อืม โอ้สุดยอดพี่นาง
แล้วเป็นคนนึง
แซ่บ ยายไปแล้ว
โอ้ ระวังจุกเด้อ
<laughs>
ไล่อะ
จุกเบิดมือแล้วมื้อนี้บ่กินแล้ว อืม
รอไปไว้ตรงไหนเอาตั้งเป็นคาดแบบนี้
อืม
เอาไปไว้ตรงไหน
อืม <laughs> เพิ่มน้ำหนัก
เพราะว่าตัวนี้อ้วนอ้วนฟังเบิ่งเล้าวปานนั้นป่วยเล้าวเนี่ย
<laughs> อืมอย่างแซ่บเลยพี่น้องจ๋า เหลืออยู่หน่อยเดียว โอเคเด้อขอบคุณทุกกำลังใจนะคะวันนี้ที่เข้ามา เบิ้งอยู่จ้ากินข้าวจากครัวต่างแดนเนาะ อ่ากินกับแม่ได้ค่ะ โอ้ยรวมพาหันพูดกินน้ำแล้วทางนี้ยังบ่อิ่มเฮีย <laughs> อย่าลืมดูแลสุขภาพกันเด้อโรคภัยไข้เจ็บกันยิ่งหลายเนาะบ่ว่าทางไทยบ่ว่าทางอ่าแต่ละประเทศแล้วนะคะตรงเนี้ยอืมสุขภาพต้นทุนเฮาสำคัญดูแลสุขภาพเฮาให้ดีให้แข็งแรงจะได้ ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บเนาะแล้วก็สิได้ฉีดวัคซีนก็สิได้บ่ต้อง อะไรนะบ่สะเทือนหลายบ่แพ้หลายเนาะถ้าเฮาสุขภาพดีเด้อขอให้ผ่านโรคภัยไข้เจ็บนี่ไปด้วยกันนะคะอ่ะยายยายให้พรได้ยาย
ฮะ
ให้พรเนี่ยให้พรพี่น้องเนี่ย
ให้พร
อืม
เออแม่ก็ว่าสาธุขอให้คุณพระรักษาเด้อ
<laughs> อ่ะ
เทวดา ผมพ่อฟ้าหลวงแม่ฟ้าหลวงยาแผ่นดินฟ้าแผ่นดินพ่อรอห้าให้นำปกปักรักษาโลกอย่างใกล้หายเด้อ
อ่า
ทั้งลูกหลานต่างประเทศไทยประเทศไทยพร้อมขอให้อยู่ดีมีแหงอย่าให้ไปไกลไปไกลเด้อให้ป้องให้ ไว้เด้อให้ปัดให้เป่าเด้อ
อื
ให้ซอย
ม
ทุกทุกคนเด้อทางไกลทางไกลฝากแม่นางธรณีพร้อมเด้อสาธุ
สาธุนะคะหายเจ็บหายไข้นะคะเนาะพรใดไหนเล่าจะสำคัญเท่าพรแม่เรานะคะเนาะนี่แหละคือสิ่งสำคัญที่จะเป็นพลังและกำลังใจให้ยายจ๋าต่างแดนเด้อทักพี่น้องจ๋านะคะแล้วก็ทุกผู้ทุกคนเนาะขอให้ได้รับพรนี้กันทั่วหน้านะคะฝากไว้แค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ